สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ประสาทสัมผัสนะคะ ประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ มีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่น คุณครูแนะนำให้เอาหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ หนังสือที่เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเด็กนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า สิบสอง นะคะ นักเรียนจะเห็นแบบนี้นะคะ ก็คือประสาทสัมผัสทั้งห้ามีอะไรบ้าง ก็คือตา หู จมูก ปาก แล้วก็มือ หรือว่าผิวหนังของเรานะคะ ตามีไว้ทำอะไรคะ ก็คือเราสามารถที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะ หูก็คือได้ยินเสียงนะคะ ได้ยินเสียงมีทั้งเสียงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นอะไรบ้าง อยู่ใกล้ๆตัวเรา ได้ยินเสียงไหมคะ นี่คือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เสียงจากธรรมชาติมีอะไรบ้าง เช่นเวลาฝนตกนะคะ ฝนตกมันกระทบที่หลังคา มันก็จะเกิดเสียงดังหรือว่าเสียงแมวร้อง เสียงหมาร้องก็คือเสียงจากธรรมชาตินะคะ ส่วนจมูก เรารับรู้โดยการได้กลิ่นใช่ไหมคะ อ่า มีทั้งกลิ่นหอมแล้วก็กลิ่นเหม็นนะคะ ต่อไปก็คือการรับรู้ด้วยปากนะคะ ปากรับรสด้วยการที่เรารับประทานอาหารเข้าไป มีทั้งรสหวาน รสเค็ม รสเปรี้ยวนะคะ ต่อไปก็คือการรับรู้ด้วยการสัมผัสนะคะ การสัมผัสก็คือเราจะสัมผัสได้ว่ามันมีความนิ่ม ความอ่อน ความแข็งนะคะ หรือว่ามันเรียบ หรือว่าผิวมันขรุขระ หรือแม้แต่ผิวกายของเราก็สามารถสัมผัสได้ เช่นเวลามีลมพัดมา ถ้าลมพัดมาเราก็จะรู้สึกได้ กระทบที่ผิวเราเราก็จะรู้สึกได้ว่ามันมีลมเย็นๆพัดผ่านมา